สวัสดีครับผมตอนนี้ก็อยู่กับผมในเกม Art of War สาม กันอีกเช่นเคยแล้วนะครับและในวันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาดู replay ก็เล่น สาม วี สาม ผมนะครับทุกคนในตอนนี้เนี่ยก็มีความเกินความคาดหมายหลายอย่างนะครับทุกคนทั้งเรานี่เล่นทางเครื่องบินรบนะครับผมและฝ่ายตรงข้ามนี่เล่นแบบว่าขึ้นบ้านได้โคตรไวนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าเนาะนะครับผมจังหวะนี้ผมก็จะสร้างสนามนะครับทุกคนไว้หน้าบ้านนะครับทุกคนแล้วก็ใช้บุตรแดงทางเล่นสร้างฐานทัพด้วยนะครับทุกคนโอเคผมสร้างโรงงานไฟฟ้าหนึ่งอันนะครับทุกคนแล้วก็จะสร้างทางสุทหารนะครับทุกคนสองอันนะครับผมแล้วก็โรงงานผลิตทหารราบนะครับทุกคนสามอันนั่นเองนะครับทุกคนผมจะสร้างทหารนะครับทุกคนสิบห้าตัวนะครับผมไปสอดแนมตู้คอนเทนเนอร์หน้าบ้านนะครับทุกคนแล้วก็เผื่อไว้เก็บทางตู้คอนเทนเนอร์ใหญ่ด้วยนะครับทุกคนโอเคครับผมผมก็ได้เปิดตานะครับทุกคนจะสามารถเก็บทางตู้คอนเทนเนอร์ได้ง่ายง่ายดายมากยิ่งขึ้นนะครับผมโอเคครับจังหวะนี้ก็ส่งทางทหารราบไปนะครับทุกคนทหารไฟสีแดงนี่บอกเลยว่าเดินเกมได้โคตรเร็วนะครับทุกคนแป๊บเดียวนี่ส่งทหารราบนะครับทุกคนมาเก็บตู้คอนเทนเนอร์ได้นะครับผมบอกเลยว่าไม่ธรรมดาจริงๆนะครับทุกคนจังหวะนี้โอเคครับ ผมก็ส่งทหารราบอีกสองตัวนะครับทุกคนไปเก็บอีกตู้นึงนะครับผมว่าดูจากทรงแล้วเนี่ยฝ่ายตรงข้ามเนี่ยน่าจะไม่เลิกลดละในการเก็บทางตู้คอนเทนเนอร์ตรงนี้นะครับทุกคนโอเคผมผมก็เลยก็จะเป็นเรื่องปล่อยไปฝ่ายตรงข้ามได้เก็บนะครับทุกคนผมก็จะสอดแนมหาตู้คอนเทนเนอร์อื่นต่อไปนะครับผมจังหวะนี้โอเคครับ ทางฝ่ายสีแดงฝ่ายตรงข้ามนี่ผมบอกเลยว่าเขาเดินเกมได้ดีนะครับทุกคนแล้วก็ส่งทางทหารราบนะครับผมมาสอดแนมทุกที่นะครับทุกคนที่พอจะเป็นไปได้นะครับทุกคนโอเคผมทางผมก็มีการส่งทางทหารราบนะครับทุกคนเตรียมไปเก็บตู้คอนเทนเนอร์หลังบ้านนะครับผมโอเคครับจังหวะนี้ผมก็กำลังสร้างทางโรงงานผลิตรถจู่โจมนะครับผมโอเคครับทางฝ่ายสีแดงนี่ก็อยู่ดีนะครับทุกคนก็ส่งทางทหารราบนะครับเนี่ยไปแอบโจมตีตรงหน้าบ้านผมได้นะครับทุกคนบอกเลยว่าต้องหาจังหวะตั้งแต่ตอนไหนเนี่ยทั้งที่ผมก็ป้องกันไว้อยู่ครับทุกคนตอนนี้ทางฝ่ายสีเขียวนะครับทุกคนก็ส่งทางหมาป่านะครับทุกคนมาสอดแนมนะครับผมก็ต้องบอกเลยว่ารู้สึกกันว่าจะบางไปนะครับเนี่ยโอเคครับผม แล้วผมก็ได้ส่งทางทหารราบหนึ่งตัวนะครับทุกคนไปสอดแนมตรงบ้านฝ่ายสีแดงนะครับผมดูหน่อยซิว่าเขาเนี่ยกำลังเล่นอะไรอยู่นะครับทุกคนแต่พอดูแล้วนะครับทุกคนเขาก็กำลังขึ้นทางโรงงานสามนะครับทุกคนแล้วก็อยู่บ้านสามเรียบร้อยแล้วครับทุกคนแล้วก็แถมผลิตทางฮีโร่นะครับผมหนึ่งตัวนะครับอันนี้ก็ไม่รู้นะครับทุกคนว่าเป็นฮีโร่ชนิดไหนนะครับทุกคนแต่ก็ต้องบอกเลยว่าเขาเดินเกมได้เร็วจริงๆนะนะครับทุกคนสามนาทีบ้านสามครับแล้วก็โรงงานสามครับทุกคนบอกเลยว่านี่เผลอไม่ได้นะครับเนี่ยจะกลัวบุกบ้านได้เลยนะนะครับผมเขาเดินเกมได้เร็วมากนะครับทุกคนจังหวะนี้ ทางสีเขียวนีออนเมื่อเราก็มีการส่งทางตัวรถพ่นไฟก็ทหารราบนะครับทุกคนมายืนไม่มากนะครับผมแต่ก็พอจะป้องกันได้อยู่มั้งนะครับผมโอเคครับทางสีแดงนะครับทุกคนเราดูแล้วแล้วนะครับผมก็ดูทรงแล้วเนี่ยผมว่าเขาเก่งนะครับทุกคนว่าทางตัวนิ่มเขานะครับทุกคนมีความแข็งแกร่งไม่ธรรมดานะครับทุกคนก็ส่งทางวูล์ฟเวอรีนมานะครับทุกคนก็สามารถจัดการได้อย่างดีนะครับผมว่าทหารราบที่ผมส่งไปนะครับทุกคนคือตุยเกี้ยงนะครับผมฝ่ายตรงข้ามนี่จัดการได้เกี้ยงเลยนะครับผมจังหวะนี้โอเคครับถือบอกเลยว่าไม่ธรรมดานะครับทุกคนโอเคผม ทางเพื่อนสีฟ้าเราเนี่ยก็ไม่เล่นทางเรือนะครับผมส่วนฝั่งสีแดงก็ไม่เรือเหมือนกันนะครับทุกคนจังหวะนี้โอเคครับ ทางเขียวนีออนเพื่อนเรานี่ก็มีการส่งทางเรือนะครับผมไปสอดแนมตรงข้างบ้านสีฟ้าเพื่อนเรานะครับผมน่าจะไปหาเก็บทางตู้คอนเทนเนอร์เนาะถ้าฝ่ายตรงข้ามไม่เล่นทางเรือทางเพื่อนเราก็ได้ทางตู้คอนเทนเนอร์เยอะพอสมควรนะครับผมบอกไว้เลยก่อนเลยนะครับจังหวะนี้โอเคครับผม ทางเพื่อนสีเขียวนีออนเราก็สร้างทางสุญหานะครับทุกคนก็ไว้ประมาณอะไรเนี่ยประมาณสักหกเจ็ดอันหรือเปล่าเนี่ยครับทุกคนโอเคผมหกเจ็ดอันนะครับเนี่ยเปิดก็แปดอันนะครับทุกคนน่าจะมีการวางแผนในการสร้างอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผมแต่เขาก็ขึ้นโรงงานสามร้อยนะครับทุกคนภายในหกนาทีนะครับผมแล้วก็สร้างทางตัวซูดมานะครับทุกคนทางฝ่ายสีฟ้านี่ก็ mark จุดที่บ้านฝ่ายสีเขียวน้อยเพื่อนเราเนาะแล้วก็แบบ mark จุดที่ตรงตู้คอนเทนเนอร์ครับทุกคนบอกว่าเอาแค่ห้าก็พอนะครับผม max ห้านะครับทุกคนน่าจะประมาณนี้มั้งนะครับทุกคนที่พอเดาๆได้นะครับผมทางเพื่อนสีเขียวนีออนเราก็ไม่สนใจครับทุกคนสร้างโรงงานต่อไม่รอแล้วนะนะครับผมจังหวะนี้เขาก็สร้างโรงงานไฟฟ้าแล้วก็สร้างทาง โรงงานป้องกันทางอากาศยานนะครับผมแล้วก็สร้างทางฮีโร่โรงงานฮีโร่นะครับผมจังหวะนี้ ช่วงต้นเกมนะครับทุกคนนักฝ่ายสีแดงนะครับผมก็ส่งทางฮีโร่สองตัวแล้วก็ทหารราบนะครับผมจะมาบุกบ้านผมนะครับทุกคนโอเคผมแต่ก็ต้องบอกเลยว่าไม่สามารถจะเล็ดลอดสายตาเพื่อนเราไปได้นะครับเพราะเพื่อนเรากำลังเป็นโค้ชอยู่นะครับทุกคนในการสอดแนมทางบ้านเพื่อนแล้วก็สอดแนมทุกที่นะครับผมจังหวะนี้ พอเห็นทางบ้านผมนะครับทุกคนแบบโดนฝ่ายตรงข้ามเนี่ยบุกโจมตีอย่างนี้นะนะครับผมก็มีการมาช่วยเหลืออย่างดีนะครับทุกคนบอกเลยว่าวูล์ฟเวอรีนฝ่ายตรงข้ามเนี่ยไม่รู้ว่าจะยิงตัวไหนดีก่อนเลยนะครับเนี่ยเพราะว่าทั้งทหารราบทั้งฮอนะครับทุกคนยิงแบบรอบด้านนะครับผมดูสิทุกคนแบบสีฟ้าเพื่อนเรานี่แบบจับฮอโยกซ้ายโยกขวาครับทุกคนฝ่ายตรงข้ามจะสู้ได้เหรอครับทุกคนจังหวะนี้ครับผมทหารราบก็มีนะครับทุกคนอากาศก็มีนะครับผมก็ต้องบอกเลยว่าเป็นการต่อสู้ที่เป็นไปได้ยากมากนะครับผมจังหวะนี้โอเคครับทางฝ่ายสีแดงนี่เขาน่าจะตั้งใจจะจบต้นเกมนะครับทุกคนแต่มันไม่เป็นไปดังหวังเขานะครับทุกคนก็ไม่สามารถจบทางเราได้นะเขากดยอมแพ้ไปนะครับทุกคนน่าจะเสียบูธพอสมควรนะครับทุกคนจังหวะนี้ผมก็ได้ขอบคุณเพื่อนไปนะครับทุกคนที่เข้ามาช่วยทางผมไว้ทันนะครับเนี่ยผมก็ได้สร้างทางเครื่องบินรบนะครับผมโอเคครับ จังหวะนี้ทางเราก็จะต้องสู้กับอีกสองคนนะครับทุกคนสีเหลืองกับสีเขียวนะครับผมจังหวะนี้โอเคครับเพราะว่าทางสีแดงนะครับทุกคนเขาน่าจะผิดหวังในการที่จะโจมตีทางบ้านผมแล้วแต่ไม่สำเร็จนะครับทุกคนก็น่าจะเสียบูธพอสมควรนะครับทุกคนโอเคครับผมทางผมก็จัดการทางฝ่ายตรงข้ามต่อนะครับผมแต่ส่วนมากเป็นทางเพื่อนมากกว่านะครับเนี่ยที่มี damage ที่ล้นเหลือมากกว่านะครับทุกคนโอเคครับถือบอกเลยว่า ทางฝ่ายสีแดงนะครับทุกคนถึงแม้จะออกแล้วนะครับทุกคนแต่ก็ยังมีความแข็งแกร่งอยู่พอตัวเหมือนกันนะครับนี่โอเคครับผม ทางผมก็จะส่งทาง ทหารเป็นตัวเครื่องบินรบนะครับทุกคนเดี๋ยวจะส่งไปช่วยเพื่อนหลังจากที่เพื่อนนั้นบวกกับฝ่ายตรงข้ามอย่างเมามันนะครับทุกคนโอเคครับผมจังหวะยังเพื่อนก็เก็บทางตู้คอนเทนเนอร์ชิวๆนะครับผมเพราะว่าฝ่ายตรงข้ามนี่ก็เอาทางทหารราบนะครับทุกคนมาป้องกันแล้วก็ยั่วไว้ก่อนเนาะนะครับผมจังหวะนี้โอเคครับทางเพื่อนเราก็ได้ส่งทางฮอนะครับทุกคนมาจัดการช่วยนะครับทุกคน step เดิมนะครับผมผมก็ได้ใช้ทางเครื่องบินรบนะครับผมสองลำนะครับทุกคนมาช่วยโจมตีนะครับจะได้สามารถจัดการทางฝ่ายตรงข้ามได้ไวยิ่งขึ้นนะครับผมโอเคครับจังหวะนี้นะครับทุกคนทางเราก็จะเห็นทางฝ่ายสีเขียวนะครับทุกคนในทางเครื่องบินรบเหมือนกันนะครับผมบอกเลยว่าอ่าทุกคนเล่นกลางเหมือนกันนะครับผมเครื่องบินรบเหมือนกันบอกเลยว่า แฟร์ๆนะครับทุกคนจังหวะนี้โอเคครับผมทางเราก็จัดการทางฝ่ายสีเขียวไปนะครับทุกคนโอเคผมดูหน่อยสีฝ่ายตรงข้ามก็ไม่สามารถจะสู้ได้นะครับทุกคนเพราะว่าเน้นไปโจมตีทางเพื่อนเรามากกว่าเนาะทางเราก็จัดการทางเครื่องบินรบของทางฝ่ายสีเขียวนะครับทุกคนพังละหนึ่งลำนะครับผมเด็กหนึ่งลำนะครับนี่โอเคครับ แล้วก็มีบินออกมาอีกหนึ่งลำนะครับทุกคนน่าจะสร้างไว้หลายลำนะครับนี่โอเคครับผมทางเราก็ทางเพื่อนเรานะครับทุกคนส่งทางฮอนะครับผมมาสอดแนมแล้วก็จัดการก่อนเลยนะครับทุกคนก็คือทางเครื่องบินรบนะครับผมจังหวะนี้โอเคครับถือว่าดีจริงๆเลยนะครับเนี่ยทางผมก็ส่งทางทหารราบนะครับทุกคนเดี๋ยวมาเตรียมบวกช่วยนะครับผมจะสามารถจัดการได้นะครับทุกคนโอเคครับผม ทางเพื่อนที่เขียนออนก็บอกว่าให้ถอยทัพก่อนซินะครับผมน่าจะกำลังจะคิดสร้างทางอะไรอยู่หรือเปล่านะครับทุกคนนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับผมตอนนี้ทางสีเขียวนะครับทุกคนก็ได้กดยอมแพ้ที่เรียบร้อยนะครับเนื่องจากว่าทางเขาเนี่ยโดนทางเรากดดันอย่างเต็มที่นะครับทุกคนทางเขาก็ไม่สามารถจะสร้างทางอะไรได้นะครับทุกคนโอเคครับผมทางเราก็จัดการชิวๆนะครับทุกคนจังหวะนี้ ตอนนี้ทางสีเหลืองก็อยู่คนเดียวนะครับทุกคนในการป้องกันทางบ้านนะครับผมโอเคครับดูหน่อยซินะครับทุกคนว่าสีเหลืองเนี่ยเขาจะทำยังไงถ้าผมก็สอดแนมทางบ้านไฟสีแดงให้เพื่อนดูนะครับทุกคนว่าสีแดงนี้ไม่มีการสร้างทางทหารเพิ่มเติมนะครับเนื่องจากว่าเขากดยอมแพ้ไปแล้วนั่นเองนะครับทุกคนโอเคครับผม ถ้าเราก็ยังคงโจมตีทางบ้านไฟสีเขียวอย่างอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับทุกคนว่าผมก็เช็คแล้วเนาะว่าสีแดงนะครับทุกคนน่าจะออกละมั้งนะครับทุกคนว่าว่าไม่มีการสร้างทางทหารเพิ่มเติมนะครับผมก็ได้ส่งทางทหารราบนะครับทุกคนมาช่วยโจมตีนะครับผมจะได้สามารถจัดการทางฝ่ายตรงข้ามได้อย่างต่อเนื่องนะครับทุกคนโอเคครับผมจังหวะนี้ทางเราก็โจมตีทางบ้านไฟสีเขียวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนก็ส่งไปทางบ้านไฟสีเหลืองนะครับโอเคครับผมทางเพื่อนก็เปิดก่อนเลยนะครับทุกคนด้วยฮอนะครับผมจังหวะนี้โอเคครับ ทาร่าผมก็ไปเช่นกันนะครับทุกคนไปสอดแนมนิดหน่อยซิว่าเขาเนี่ยเล่นอะไรกันอยู่กันแน่นะครับเนี่ยเขาก็มีการสร้างทางทหารราบเป็นทหารราบธรรมดานะครับทุกคนแล้วก็ทางป้องกันอากาศยานแล้วก็ทางโรงงานยิง sniper นะครับผมแต่ก็ต้องบอกเลยว่าช้าไปนะครับทุกคนว่าฝั่งสีฟ้าเพื่อเรานะครับผมสามารถจัดการโรงงานไฟฟ้าได้ก่อนนั่นเองนะครับทุกคนโอเคครับผมจังหวะนี้ก็บอกเลยว่าชิวๆแล้วนะครับเนี่ยโอเคครับผมทางฝ่ายสีเหลืองก็ถูกเราโจมตีได้อย่างง่ายดายนะครับทุกคนรู้สึกเหมือนว่าทางบ้านเขาน่าจะมาน้อยนะครับผมโอเคครับทางเราก็จัดการอย่างต่อเนื่องนะครับทุกคนจังหวะนี้โอเคครับผม ทางเพื่อนเราก็ใช้ทางฮอนะครับทุกคนจัดการได้ทุกที่แล้วนะครับเนี่ยจังหวะนี้ทางเราก็ชนะเรียบร้อยแล้วครับทุกคนโอเคครับผม ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับคนครับทุกคนสวัสดีครับ